วันนี้อยู่กับน้องเมย์นะคะ ที่ช่องน้องเมย์ Ford Lover นะคะ channel สำหรับคนรักรถฟอร์ดนะคะ มารวมกันตรงนี้เลย วันนี้นะคะน้องเมย์ไม่ได้เอาเรื่องโปรโมชั่นมาพูดคุยเนาะแต่ว่าจะมารีวิวนะคะ ชุดแต่งสำหรับคันนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ คันนี้นะคะมีการเปลี่ยนชุดแต่งจัดเต็มขึ้นมาเลย รุ่นเดิมๆของตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่น Ranger XLS นะคะ บอกแล้วว่าตัวนี้ขายดีมากๆนะคะ ลูกค้านิยมออกรุ่นนี้แล้วก็มาแต่งเสริมเติมหล่อกันค่อนข้างเยอะเลยสำหรับชุดแต่งนะคะคันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้แบบสีแดง สีเขียว สีฟ้าหรือสีดำนะคะ สามารถออกแบบดีไซน์ได้หมดเลย คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ลูกค้าออกแบบดีไซน์มาด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องเมย์พามาชมนะคะ ว่าคันนี้มีแต่งเสริมเติมหล่ออะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชุดแต่ง Raptor นะคะ นี่จับคู่มาแบบนี้เลย ในตัวของชุด Raptor เนี่ยเราจะมีกระจังหน้าแล้วก็สเกิร์ตหน้าให้แบบนี้เลยนะคะ นี่สเกิร์ตหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ดูด้านหน้าเนี่ยเหมือน Raptor มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของชุดครอบนะคะ เป็นชุดครอบไฟหน้านะเอาไว้กันรอยขีดข่วนต่างๆเนาะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวอะคริลิกนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะสามารถเลือกสีเลือกแบบได้หมดเลยนะคะ ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ ดีไซน์ได้เองเลย จับคู่มากับรถคันสีดำนะคะคันนี้มันก็จะดุแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่พอนะคะในส่วนของชุด Raptor เนาะยังมีในส่วนของซุ้มล้อแบบนี้มาให้นะคะ ตัวซุ้มล้อตัวนี้เป็นซุ้มล้อของเหมือน Raptor โดยเฉพาะเลย ก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างนี่ที่เห็นเลย ตัวนี้นะคะไม่ได้มีการยกใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพียงแค่จะเปลี่ยนแม็กยางนะคะ ให้ดูเต็มขึ้นนะคะ เต็มซุ้มล้อมากยิ่งขึ้น เดิมแล้วเนี่ยตัว XLS นะคะจะอยู่ที่ขอบ 17 นะคะ แต่ตอนนี้นะคะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ โดยการใส่แม็กแวมไพร์นะคะ รัดด้วยยางนะคะดีเซนตินะคะ เป็นยาง AT ค่ะ ตัวนี้นะคะยาง AT เนี่ยสามารถวิ่งได้ทั้งถนนออฟโรดและออนโรดได้เลย ลูกค้าสามารถใส่ยางตัว AT ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเปลี่ยนเป็นขอบ 20 นะคะ จากเดิมที่เป็นขอบ 17 เนาะลูกค้าก็จะเห็นว่านี่เลยจะเต็มซุ้มมากยิ่งขึ้นมันจะดูสวยมากเลยสำหรับรุ่นนี้ เรามาดูด้านข้างกันต่อค่ะ นี่ด้านข้างก็จะประมาณนี้เลย เห็นไหมที่น้องเมย์เคยบอกว่าลูกค้าสามารถดีไซน์ได้เองออกแบบได้เอง ดูอย่างคันนี้เป็นตัวอย่างนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้ามีการดีไซน์ออกแบบตัวสติกเกอร์ออกมาเองเลยนะคะ เป็นสติกเกอร์รูปแรดแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับตัวอักษรแบบนี้เลย สีก็สามารถเลือกได้เช่นกันสีขาวสีแดงสีดำสีเขียวนะคะ เลือกได้หมดเลยนี่ลูกค้าก็จะติดมาแบบนี้แล้วก็จะมีรอยสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์อย่างนี้ แล้วก็มีสติกเกอร์คำว่า Ranger ข้างหลังด้วยนะคะ นี่ชุดครอบมีให้ครบค่ะกันรอยต่างๆค่ะ ด้านหลังเรามาดูกันเลย ด้านหลังนะคะคันนี้เดิมแล้วจะไม่มี roll bar นะคะสำหรับตัว Ranger XLS นะคะ แต่ว่าคันนี้ก็ใส่เพิ่มขึ้นมาเป็น roll bar ของ Outlander นะคะ เป็น roll bar เหล็กแบบนี้เลย แข็งแรงทนทานนะคะ จะใช้บรรทุกของมันก็จะมีในส่วนของ roll bar นะคะกั้นไว้แบบนี้ สวยมาก ด้านหลังก็ประมาณนี้ค่ะ จะไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะสำหรับคันนี้เน้นแบบว่าเรียบๆนะคะ แต่ว่าดูเท่สำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของออปชันฟังก์ชันไม่ต้องพูดถึงเนาะพี่ๆทุกคนทราบดีอยู่แล้วเนาะว่าตัว Ranger XLS เนี่ยมีออปชันประมาณไหนเนาะสำหรับวันนี้น้องเมย์มารีวิวแค่เฉพาะชุดแต่งเนาะให้เห็นว่าเฮ้ยเราสามารถออกแบบดีไซน์ได้ด้วยตนเองเลยนะ ไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ยแบบนี้แบบนั้นไม่มีการ fix ใดๆทั้งสิ้นไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ หาแบบอย่างแนวทางเนาะในการแต่งรถก็สามารถดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้นะคะ สติกเกอร์ด้านข้างเนี่ยสามารถจะติดเป็นชื่อตัวเองชื่อบริษัทหรือว่าแบบไหนก็ได้หมดเลยส่งมาให้น้องเมย์ช่วยเลือกดูได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องเมย์ไปก่อนนะคะ พี่ๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเมย์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ